สวัสดีคุณแมวค่ะสวัสดีคุณออนค่ะคุณออนจ้า
อุ้ยคิดถึงเว้ย พี่อ้อย โอ้ยคิดถึงเว้ย
สวัสดีนะ
เขาเปนะดูเขาป่า
ใช่ใช่ใช่
ป่าเนท
อนุญาตแคปฟันแป๊บนึง
คิดถึงพี่อ้อยนะ
สวัสดีคุณปุ้ยคุณปุ๋ยจ้า
ยิ้มหวานแค่ไหนก็ไม่แข็งหรอกจ้ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณรัศมีค่ะ
แล้วหนูก็กินแอบกล้องด้วยจ้ะพี่เดียจ๋า
สวัสดีทุกคนนะ
สวัสดีค่ะพี่ขันสวัสดีค่ะ
ขอใจให้หน่อย
เพราะหนูเผ็ดแล้วจ้า
อ้อยหายใจไม่ออก
สวยไหมทีหลัง
ฝุ่นเยอะ
บรรยากาศทีหลังสวย
พี่กันเองสวัสดีครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เรียกว่ามาเปลี่ยนสถานที่กินข้าวดีกว่า
เราฟอไปแล้ว
วันนี้
เขาไม่ให้แล้วแมงกะพรุนอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มาเปลี่ยนสถานที่กินข้าวดีกว่า
เราฟอไปแล้ว
เอ้ายังแมทผม
น้องออยยังไม่เคยมาเดินเซฟวันใช่ไหม
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะทักทายกันได้นะคะสวัสดีค่ะ
ตลาดเซฟวันเหรอคะเคยเดิ นหลายครั้งแล้วตอนที่มาเล่น
สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
สวัสดีครับแพลวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับถ้าไม่ได้เอ่ยชื่อใครไม่ได้อ่านเมนใครขอโทษนะ
12 เป็นงานวัดเจ้าคุณ
น้องออยรอที่คลองหลวงนะคะได้
12หนูน่าจะ
อะไรน้อง
ค่ะพี่เจอกันนะคะ
ไม่ได้
เล่นที่ไหนใช่ไหม
ไปอาจจะแบบ
หุย
พี่ฝน thank you
ใช่ไหมคะ
ลิ้นพันกันเป็นอะไรกัน
สวัสดีค่ะ
อุ้ยพี่ฝนอยู่ด้อมจอมพลแล้วเหรอ
12หนูน่าจะ ไม่ได้ไปไวเพราะว่า
มาแสดงที่คลองหลวงแถวไหน
เข้าบ้านที่แปดริ้ว
คลองหลวง
อาจารย์เหมือนหวัดจะ
วันที่เท่าไหร่
อยาก
ลงคอ
ไม่รู้อะ
เข้าบ้านหน่อยนะ
พรุ่งนี้เหรอ
ใช่ครับอยู่
บ้านมาก
พรุ่งนี้ปทุมอะไม่รู้ว่า
กันสามสาว
หมาหนูมากใช่ไหมตอน
คลองหลวงหรือเปล่า ไปถึงไหนแล้วจ้าใกล้
มาตั้งแต่
อยาก
ถึงโคราช
เมื่อคืน
กอดหมา
หรือยังไม่ได้
แล้วครับ
อ้วนๆของหนู
ไปใช่ไหม
โคราช
มาก
ตอนนี้กำลังหาอาหารทานเป็นอาหารทานกัน
เอ่อ ถึงโคราชแล้วครับ จากคาเฟ่ไปงานประมาณครึ่งชั่วโมง
สวัสดีค่ะคุณยูเซอร์อะไรเอ่ยสวัสดีค่ะ
เมื่อไหร่จะเจอกันอีกเนาะ นั่นนะสิพี่อ้อยถ้าคิดถึงต้องมาหาเราไหมอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
สระบุรีเรามีเล่นอีกวันไหนนะ
เขาน่าจะไม่ให้หนูแล้วล่ะแมงกะพรุนว่าเขาไปแล้ว
วันนี้มาโคราชกันนะครับ
เราต้องดูงานใกล้ๆนะพี่อ้อย
โอ้ไปแล้ว
คุณขอบคุณครับคุณลานีสวัสดี
โคราชหนาวไหมหนาวนะคะอากาศเย็นๆ
ใช่หนูคิดถึงเต้าหู้ หนูอยากคลุกมัน
ขอบคุณใจส้มครับ
จะหารูปเต้าหู้ขึ้นดีกว่า
เปิดใจมองเห็นให้หน่อยนะ
อยู่ในเมืองเหรอใช่ไหมที่นี่มันในเมืองหรือเปล่าไม่รู้อะ
ถึงหมา
วันนี้ผมอาจจะไม่สวยเพราะว่าเพิ่งสระ
ที่นี่มันในเมืองหรือเปล่าไม่รู้ สรุปเซ็นทรัลน้องออยไปที่ 22ใช่ไหมสรุปงานเซ็นทรัลหนูไปวันที่22วันเดียวนะคะ 21
เพิ่งจะปล่อยหัวแห้งเมื่อกี้ สวัสดีคุณสมปองค่ะสวัสดีคุณกุ้ง
ของพ่อส
เอา
ค่ะ
ลักหนูไม่ได้ไปนะคะ
รูปเต้าหู้หายไปไหนหมด
สวัสดีทุกคนนะคะ
วันนี้เป็นลานีเหรอน่าจะประมาณนั้นค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตหารูปก่อนนะจ๊ะ
ใช่ น้องเฟิร์นสวัสดีค่ะหนูไปวันที่22 วันเดียวนะ
มันมีหน้าหนูติดไปด้วยอ่ะหนูไม่อยากเอาขึ้นเลย
สวัสดีค่ะ
คะทุกคน
เดี๋ยวพี่หาว่าหนูหน้าเหมือนหมา ถ้าหนูนอนกอดหมาอยู่
สวัสดีคุณก้อยไม่ได้เล่นจ้าวันนี้มาเป็นผู้ช่วยแม่เครื่องน้องกระติกอีกที
เน่า
น้องกระติกเขามาเป็นแม่เครื่องให้น้องออยหนูมาเป็นผู้ช่วยน้องกระติกอีกทีนึง
แล้วก็คือค้างเลย
ใช้ชื่อเป็นนี่เลย
อุ้ยมันค้างเลยอ่ะ
เป็นพลขับวันนี้พี่ฟ้าเป็นพลขับ
มาเป็นพลขับให้น้องออยดีกว่าเพราะเมื่อคืน ทุกคนเมื่อคืนหนูทำความดีนะหนูช่วยน้องออยขับรถหนูไม่ได้หลับอย่างเดียว
หนูทำความดี
หนูไม่ได้หลับอย่างเดียวนะเมื่อคืนหนูช่วยน้องออยขับรถนะ
เฮ้ยทำไมของหนูมันค้างอ่ะมันชอบเป็นอย่างเงี้ยเครื่องก็ไม่ได้ร้อนนะ
เน็ตเลย ลงมาขึ้นใหม่
หนูเปลี่ยนขับรถกับน้องออยนะเมื่อคืนเนี้ย
พี่ขาเดี๋ยวหนูลงแล้วขึ้นใหม่มาเข้ากันนะ เดี๋ยวหนูลงแล้วขึ้นใหม่ก่อนจ้ะพี่
ยังไม่ถึงงานครับอยู่คาเฟ่
บอกแล้วหนูขับได้ แต่หนูจะนอนเป็นเพื่อนถนัดมากกว่า
ส่วนใหญ่พี่ฟ้าจะตีตั๋วนอนซะมากกว่า
สวัสดีค่ะคุณแม็กสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะทักทาย
เครื่องไม่ได้ร้อนเลยนะเนี่ย
มีใครจะใจดี
กันได้นะจ๊ะ
จ่ายค่าแม่เครื่องน้องกระติกแล้วก็ค่าพลขับให้ไหมคะ
วันนี้สามสาวอยู่โคราช
วันที่7น้องไม่ได้บอกใช่ค่ะวันที่11ศิลปินทีมงานหนูไม่ต้องหนู จะต้อง standby อยู่ที่งาน บ้านพ่อผู้ใหญ่กุ้งก็คืองานที่ว่างาน 10 คืนอ่ะต้อง standby
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ
อยู่นั่นแล้ว 22 ค่อยไป
ขอใจให้ด้วยนะจ๊ะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากด้อมนางโจ๊กฝากเพจฟ้าตะวันด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีแม่สุภัตตาครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณสมปองครับสวัสดีคุณพี่คร
สรุปแล้วหนูไป 22นะฝากบอกก่อนด้วัยนะ
บสวัสดีคุณพุ่มครับสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับหัวฟูจังเลย ผมยังไม่แห้งดี รับไปหน่อยคิด อุ๊อุ๊ขอบคุณครับน้องใบเตย
ขอบคุณที่แชร์ค่ะแล้ว daddy ล่ะ
ขอบคุณน้องใบเตยครับ
daddy ไป2 วันเลยค่ะ daddy ไป2 วันเลย
ขอบคุณน้องใบเตยครับเอาผมร่วง ขอบคุณน้องใบเตยครับ สวัสดีคุณมอนอ มอนอที่แปลว่า
ของหนูมันสะดุดอ่ะ
เม็ดนุ่มเม็ดนุ่น
daddy ไปน่าจะแสดง2 วันเลย รักษาสุขภาพเดี๋ยวไม่สบายใช่ เมื่องานนั้นน่ะ มันเป็นจอดรถแบ
ยุ่งใช่ไหมมอนอช่วงนี้
บในฝุ่นน่ะมันก็เลยฟุดฟัดแล้วฝุ่นมันติดรถนี่มันก็ยังไม่หาย
หายไปจาก สามแม่ครัวเลย
เดี๋ยว
กับข้าวที่นี่ดีมากอ่ะอร่อยอ่ะสวัสดีคุณยุพินครับ
เฮ้ยตายแล้ว
ตอนนี้ได้ 7 ใบแดงแล้วนะคะ วันนี้ขอไม่มากขอแค่2 ใบเทาพอระบบติ้ง2 ใบเทาพอ แค่นั้นพอ
สวัสดีทุกคนครับ ขอบคุณน้องใบเตยนะจ๊ะ
21เลยอดดูน้องออยเลยโอ้ย
คุณสำหรับเป้าหมายนะจ๊ะ โอ้ยเกียร์ทำงานทำ
เราดู 22นะคะส่วน 21ก็ดูน้องนุ่น
สู้ๆครับแอดมินคนเก่ง
ดูทีมงานพ่อสอนรักไปก่อน ดูทีมงานพ่อสอนรักนะคะ
สู้ๆครับ จำคำได้บอกว่าถ้าเกิดหนูเงียบไปไม่หลับก็ยุ่ง
ทีมงานพ่อสอนรักก็ สุดปังเหมือนกัน
ภาวนาให้ยุ่งนะอย่าหลับ
ดู 21ทีมงานพ่อสอนรักดูน้องนุ่นดู daddy ดูน้องนุ่นนะ
สวัสดีคุณนัชชาครับสวัสดีคุณจิราพรครับสวัสดีครับ
ไม่กล้าถ่ายรูปโอ้ไม่ขนาดนั้นค่ะ ถ่ายได้
สวัสดีครับ ไม่ได้หลับเลยละสิ
พี่ครับลงตลาดรู้ไหมครับ
ไม่เอาครับ
ไม่เอาครับ ไอ้เต้าตุ้มตุ้ย
มอนอเมื่อคืนพี่ฟ้าเป็นพลขับเปลี่ยนน้องออย จะมาว่าพี่ฟ้าหลับอย่างเดียวไม่ได้แล้วน่ะ
เด็กกินข้าวน่าเสียดายว่ะ
แป๊บนึงยังไม่กินติกยังไม่อิ่ม ติกหาไอ้นี่ก่อน สาเหตุการมันที่มันเป็นนั่นอ่ะ
คนสวยสวัสดีครับเมื่อวานไปเจอน้องออยมาบอกว่าตัวัเล็กมาก
สวัสดีทุกคนคร บ วันนี้สามสาวมาโคราชนะจ๊ะ
<laughs>
เอาใหม่ติกไลฟ์ใหม่นะพี่ๆทุกคน
พี่ฟ้าเก่งมากค่ะ
หนูเดินผ่านแบบว่าแม่ๆอะไรเงี้ย อุ้ยใน TikTok ตัวเบ้อเร่อเลยเขาบอก
ขับไปได้สักพักต้องเข้าเซเว่นพึ่งกาแฟ
ใน TikTok ตัวเบ้อเร่อเลยตัวจริงตัวนิดเดียวเขาบอก
บอกขับได้แต่ว่าเราจำทางไม่ค่อยดี
พอดีเลยคิดว่าจะไป22 พี่ขันเจอกัน
มาจ้า
เราจำทางไม่เก่งอุ๊ยมีสมาชิกเข้าด้อมมาใหม่ด้วยใครครับ
มาจ้ามาใหม่แล้วจ้า
แม่หมายกลัวสับนอกกลับมาใช่พวกหนูต้อง standby ศิลปินทีมงานก็ต้อง standby
อุ้ยสวัสดีครับเรายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ในด้อมนางโจ๊กครับ ด้อมนี้มีแต่เสียงฮาครับเพราะหัวหน้าด้อมเป็น
ตามนั้นแหละ
สวัสดีค่ะ
คนบ้า ทุกคนพูดคุยกับหนูได้นะ
มาใหม่แล้วหนูมาใหม่แล้ว
เราต้อง
โสโคราช
เพราะเมื่อกี้ภาพมัน
วางแผน
ตรง
สะดุดเดี๋ยวนี้เป็นอะไรคือภาพสะดุดบ่อยมากเลย
ให้ดีๆเพราะว่า ทุกคนก็รู้ว่าในกรุงเทพรถมันติด
ที่คุณต่อต่อ
ไม่แล้ว ตอนขึ้น M6 อ่ะแบบยิงยาวแบบปูด
คุณต่อต่อช่วยอธิบายฉันหน่อยได้ไหมคะ
ซื้อกลุ่มปิดรอแล้วแจ๋วเลย
แล้วแบบ น้ำมันแดงอ่ะฉันก็จะผวา
I love TikTok นะคะ
ข้างหลังก็หลับ สองคนติดมันจะพอไหมวะมันจะพอไหมวะ
แจ๋วเลย
สวัสดีคุณมิ้นจ้า
หนึ่งใบแดงขอบคุณครับ
วันนี้สามสาวมาโคราชนะครับ
มาอีกหนึ่งใบแดงไปสองใบแดงแล้ว
น้องออยมาแสดงจ้ะน้องติกเป็นแม่
สวัสดีครับหนู
7 8
เครื่อง
มาใหม่ละ
9ตอนนี้ได้เก้าใบแดงครับ
สีฟ้ามาเป็นผู้ช่วยแม่เครื่องน้องติก หุยพี่ออยมาหาพี่ฟ้า
ตอนนี้ได้เก้าใบแดงครับ
ขอบคุณครับ นั่งอยู่ด้วยกันนี่แหละ
เหลืออีกกลุ่มนาวาวที่ 11 มกราถูกไหม
คนละมุม แฟนปลื้มพี่ฟ้ามากค่ะไปดูทีไรพี่ฟ้าแจกไม้สวรรค์
จริงแล้วหนึ่งใบแดงขอบคุณค่ะ
ไอเต้าหู้
เมื่อไหร่เราเคยเจอ
ใช่แล้วฝีมือการ
ขอบคุณ
กันเมื่อไหร่
แต่งหน้า
ครับขอบคุณ
เอ่ย
โดยพี่ติ๊กเอง
คุณหมิวใช่ไหม
ตอนนี้ได้เก้าใบแดงครับ
เมื่อคืนเห็นตัวจริงแล้วสวยมากขอบคุณค่ะ
นุ่นมาด้วยหรือเปล่า
คนนี้อยู่โคราชค่ะคนนี้อยู่โคราช
น้องมินที่อยู่ในด้อมพี่ใช่ไหม
ไม่ได้มา ร้านอาหารด้วยกันค่ะแต่ว่าน้องนุ่นเดี๋ยวก็เข้างานเดี๋ยว
ที่ส่งรูปเข้าไปในด้อมใช่เปล่า
โรคจิตมากแต่เวลากลับไปบ้านชอบจับหมาแต่งหน้า
ก็ไปเจอกันที่งานค่ะ อ๋อ
งานอยุธยา
แล้วพี่กิ๊กก็จะด่า
เราก็เคยเจอกันแล้วละสิ
ซื้อกลุ่มปิด ทุกที่มีตรี
ใช่อ่ะ
แต่จะขำก่อนด่านะ
ชฎา
ทำไมไม่เรียกพี่ฟ้าเรา
ก็ชอบ ชอบแข่ง
แม่อ้อยแม่ติ๊งให้หนึ่งใบแดงขอบคุณครับ
น้องมิ้นทำไมไม่เรียกเรา
ตอนนี้เก้าใบแดงครับวันนี้ขอแค่สองใบเทาพอ
ตอนนี้อยู่โคราชกันจ้ามาน้องออยมาแสดงกับพ่อสอนรักค่ะส่วนหนูมาช่วย
จะติกมาใหม่แล้วนะจ๊ะ
ตอนนี้ขอแค่ 20ใบแดงพอตอนนี้เก้าแล้วครับ
น้องออยแต่งตัวกับ สามสาวปากกระป๋องสามแม่ครัว
แค่นั้นพอ
มิ้นเมื่อวานเห็นพี่ฟ้าแล้วทำไมไม่เรียกอ่ะ
หายใจไม่ออก
พี่ฟ้าไม่กัดนะพี่ฟ้าไม่หยิ่งนะ
นี้อดดูเต้นแขกเลย
พี่ฟ้าฉีดยาแล้ว
หนูว่าหนูเต้นแขกไม่สวย
เดี๋ยวใกล้ๆจะมาเปิดระบบติ้ง
คนเยอะเข้าไม่ถึง
วันที่ 22นะคะเป็นกำลังใจให้กันลิเกเยอะม
แต่เมื่อคืนคนเยอะเนาะ
ได้แค่ว่าเต้น
าก
ถ้า
ได้แต่เต้น
วันนี้เล่นเรื่องอะไร
มีโอกาสเจอทักทายพี่ฟ้าได้เลยนะพี่ฟ้าไม่หยิ่งนะคะ
สามร่างในเวอร์ชั่นบ้านเพชรวิเชียรค่ะ
ตัวจริงพี่ฟ้าเป็นสาวบางโพโยโย่
ถ้าลายแขกสวยๆน่าจะเป็นบิวบิวลายแขกสวย
ชอบชอบ ชาบาสวัสดี
สวัสดีคุณสมหมายคร บ
มาเอาไปเลยมาเอาเครื่องประดับไปเลยคุณมอนอ
สวัสดีครับสวัสดีคุณเจจ๋า
มาเอาเครื่องประดับไปเลย
อากาศหนาวไหม อากาศเย็น
วิวข้างหลังสวยเนาะทุกคน
ๆสวัสดีพี่นวพรครับ
เห็นสามสาวน่ารักทุกคน I love
เฮ้ย
สวัสดีแมรี่ สวัสดีแมรี่ครับ
คิดถึงหมาจัง ฉันชื่อน้องเต้าหู้แบบ
สวัสดีน้องออมสวัสดีคุณบีครับ
พี่มนต์สวัสดีค่ะ กลุ่มปิดนาวาเปลี่ยนเพลงด้วยนะ
สวัสดีทุกคนนะ
อุ๊ยอะไรอ่ะมันโดน
<laughs> อันนี้ต้องรอหัวหน้า
จ๊ะ
ข้อจำกัดอะไรอ่ะ
สั่ง
โดนข้อจำกัดอะไรเอ่ย
รูปหมาไง
เต้นไม่สวยนะสวยก็พอแล้วคุณเถอะเว้ย เดี๋ยวเอารูปหมาลงก็ได้
จริงๆก็ไม่น่าใส่พื้นหลังหรอก
วันนี้พี่ฟ้ามาโคราชแมรี่มาสามสาวเลยพี่ออยมาแสดงกับพ่อสอนรัก
อุ้ย หนูรัก TikTok
ร้านอยู่
พี่ฟ้า
ค่ะนี่คือ
ใกล้งานเหรอ
มาเป็น
TikTok หนูรัก
คะ
แม่เครื่อง
TikTok
ครึ่งชั่วโมงค่ะ
ใครโดนดีดไปเดี๋ยวเข้ามาดูหนูใหม่นะ
ตีจากงานปทุมมาเมื่อคืนนี้
เอาออกแล้วเอาออกแล้วเอาออกแล้ว
เมืองกาญกลางวันร้อนมาก ที่นี่หนาว
มาถึงโคราชตอนตี
ชมธรรมชาตินะคะนี่จ้ะหนูมาแล้วจ้ะ
5:30 กว่าจะได้นอน 7 โมง เช้า
I love TikTok นะคะพี่
สุดยอดเรามันยอดมนุษย์ว่ะ
FC ศรีราชา
อยากอยู่เลย
สวัสดีค่ะ
กลางวันเป็นกลางคืนกลางคืนเป็นกลางวัน
ต่อไป
หมา
ไปแล้ว
ให้
เอาออกแล้ว
สวัสดีครับไอ้
ยู
จ้าหนูเอาออกแล้วนะ
ตั้ง
บิวตี้สวยใช่ไหม
เราเจอกันเมื่อไหร่นะแมรี่
Thank you
ไอ้วัดพญาสุเรนใช่ไหม
อืม คนเลยลดลงเลย หึ ลดลงทีละ 10เลยนะ
17 ใช่ใช่พี่ไปดูตารางงานมา
มางานโคราชไหมจ๊ะมา
ไม่เป็นไร
รอ
จ้ะแม่
ไม่เป็นไร
เจอนะจ๊ะ
จ๋า วันนี้หนูมาแล้วจ้ะแม่
แป๊บแป๊บแป๊บเนาะนี่แป๊บแป๊บก็จะครึ่งเดือนอีกแล้วอ่ะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
สวัสดีค่ะแม่น
คงไม่เจอ แล้ว